ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการตามหาจี้เครื่องรางใหม่นะฮะก็ผมข้ามอีเวนต์ตัว แพ็คปิกอัพไปแล้วกันนะครับผมไม่ได้ทำนะฮะ ก็เลยมาอัดอีเวนต์นี้แทนนะครับผมนะ ก็อยู่กับจี้เครื่องรางใหม่นะครับเป็นรองเท้าหมัดนะครับแล้วก็เป็นแบบ limited รองเท้าหมัดนะครับผมเราไปดู skill ของตัวรองเท้าหมัดกันก่อนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ ดาร์ก6จี้เครื่องรางใหม่เหรอใช่เหรอ เว้ย โอเคน่าจะเขียนผิดใช่ไหม มึงก๊อปวางมาได้ดีมากนะครับผม <laughs> โอเคนะครับแต่รายละเอียดมันก็เป็นของจี้ใหม่นะครับเพราะฉะนั้น ให้อภัย <laughs> โอเคก็จะมีการปิดอัปเดตนะครับผมวันที่8นะครับผมเวลาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค อีเวนต์รองเท้าหมัดนะครับผม skill นะครับเมื่อก่อสร้างมีโอกาส 38% นะครับย้ายไปยังพื้นที่ของตัวเองที่ต้องการนะครับผมก็คือเป็นรองเท้านินจานะครับผมแล้วก็เมื่อทอยเต๋ามีโอกาส 70% เลือกหน้าหลังแล้วทอย อันเนี้ยจริงๆอ่ะ มันไม่น่าชื่อ skill รองเท้าหมัดเว้ยมันน่าชื่อรองเท้าสวิต ถ้าเป็นรองเท้าหมัดมันต้องเป็นแบบตระกูลเตะใช่ไหมแต่นี่กลายเป็นแบบ เฮ้ยมันจริงๆมันคือสวิตนะเว้ยไอตัวเนี้ยสวิตคือเรื่องหน้าหลังนะครับ แล้วก็มีอีกจี้หนึ่งที่เข้ามานะครับบันนี่มวยนะครับ skill ก็คือเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 60% ผลักฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ต้องการแบบสุ่มนะครับแล้วก็เมื่อฉันอยู่บนแลนด์มาร์คของตัวเองมีโอกาส 55% ดักจับฝ่ายตรงข้าม เปอร์เซ็นต์มันน้อยทั้งคู่เลยนะครับผมแต่ว่ามันเป็นคล้ายๆกับว่าจี้แถมนะครับผมอ่ะ ปิดรองเท้าหมัดรับ100เพชรนะครับปิด Limited Edition รองเท้าหมัดรับ100เพชรนะครับผมโอเค ไม่มีอะไรเอ่ยอ่ะ login ทุกวันรับ100เพชรนะครับ เอาล่ะก็มีจี้กลับมาให้หาทั้งหมด2จี้นะครับก็จะมีโรลเลอร์ทาสีนะครับกับรองเท้าโล่ดรอป ถามจริง โอ้โห อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับอ่ะเรามาอยู่กับรองเท้าหมัดก่อนดีกว่านะครับผมอ่ะ รองเท้าหมัดนะครับ skill ตัวนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะเอาเป็น เอาโอเคอยู่ในนี้ก็โอเคอยู่นะแต่ว่ามีทุกที่แล้วนะครับไม่เป็นไรนะฮะมา ถามว่าหาไหมตัวนี้ผมหาไว้เล่นๆดีกว่านะครับคือมันก็พอเล่นได้นะครับมีตัวละครที่ตั้งใจว่าจะเอาไว้เล่นอยู่ก็มีนะแต่ว่าตัวนั้นกูยังไม่มี ตัวปริ้นนะครับ เอาไว้เล่นได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวปริ้นนะฮะก็ผมว่าน่าจะเป็นจี้ที่พอเล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นโอเค มา เราไปเริ่มหากันเลยนะครับ ผมขอเริ่มจากของฟรีก่อนนะฮะอ่ะมา เอาเป็นจี้เครื่องรางนะครับ คือจริงๆมันก็เป็นจี้ที่ไม่ได้แบบว่าของมันต้องมีอะไรนะครับ เพราะว่า คือ skill กลับเมืองผมว่าไม่รู้จะเอาไว้เล่นกับตัวไหนเหมือนกันน่ะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไว้เล่นกับตัวไหน แต่ว่ามันก็น่าจะพอเล่นได้นะครับอ่ะ จี้เครื่องรางอีวิท2อัน โอ้ มีหมัดบันนี่นะครับ กับรองเท้านินจาเก่า โอเค ได้ของฟรีมาอย่างละ1แล้วนะครับ ผมก็ มันใช้ทั้งหมด4ชิ้นใช่ไหม โอเค ใช้รองเท้าหมัดก็คือใช้ตัวตำราทั้งหมด4ชิ้นนะครับ ก็ใช้หมัดบันนี่ทั้งหมด8ชิ้นนะครับ แล้วก็รองเท้านินจา12ใช่ไหม โอเค มา เริ่มเลยครับ หาเล่นๆนะครับ ไม่ต้องบอกว่าจี้นี้คุ้มไม่คุ้มนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ขำๆนะ ฮึบ มันก็พอเล่นได้แหละ มันก็เป็นจี้ที่พอใช้ได้นะครับ เพราะว่าสวิตช์มันก็ 70% ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะ ฮึบ ฮึบ โอเค รองเท้านินจาเก่านะครับผม ฮึบ รองเท้านินจาเก่าออกเพียบเลยอ่ะ ไม่ออกเว้ยเฮ้ย ขาดบันนี่อีก7ตัวนะครับ รองเท้านินจาเก่านี่น่าจะออกง่ายนะเนี่ย ออกเพียบเลยอ่ะ ฮึบ มาแล้ว1ชิ้นนะฮะ ขอได้ไหม โอ้ไม่ได้เว้ยได้รองเท้านินจาเก่า รองเท้านินจาเก่าน่าจะล้นแล้วครับผมว่า นี่ขนาดพันแรกเนี่ยผมได้จะ10ชิ้นอยู่แล้วมั้งรองเท้านินจาเก่าเนี่ย อันนี้ก็เวอร์ไป เฮ้ยแต่มันได้เยอะจริงนะรองเท้านินจาเก่านะครับ แต่ว่ามันก็ใช้แค่12ชิ้นนะแล้วมันก็เอาไปทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่มีประโยชน์ฮะ ฮึบ ของฟรีไม่ได้เลยเลยว่ะ ฮึบ ฮึบ ไม่โผล่เลยเฮ้ย รองเท้านินจาเก่า ฮึบ <laughs> เฮ้ย นี่มันล่อซื้อกันชัดๆ จัดไป เอ้ย รองเท้านินจาเก่านะครับ ตอนนี้ก็คือ ผมขาดแค่4ชิ้นน่ะ เอาละ เอารองเท้านินจาเก่านะครับ รองเท้านินจาเก่าน่าจะครบแล้วนะผมว่า เอ้ย ไม่มาเว้ย ไม่มา โอเค ข้าม ข้าม โอ้โห รองเท้านินจาเก่ามาอีกแล้วครับผม ไม่มีแสงก็กดข้ามได้เลยนะฮะ โอ้โห สีทองไม่ลุ้นเลยว่ะ ฮึบ เอ้ย ขายทิ้งครับ ขายทิ้ง ฮึบ โอเค GS ฮึบ อ๋อ สักชิ้นเถอะ โอ้ ไม่โผล่เลยเว้ย พันนี้ไม่ออกเลย โอ้ โอ้โห พันนี้ไม่ออกเลย พันที่แล้วแบบว่าออกรัวๆ แต่ว่า ไม่ออกเลยสักชิ้นว่ะเฮ้ย ในของฟรีสักชิ้นหนึ่งได้ไหม ในของฟรีได้ไหม ฮึบ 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 ไม่โผล่เลยครับตอนนี้ ในของฟรีไม่มีเลยว่ะ A บวก ตอนนี้ขาด A บวกอีก4ชิ้นใช่ไหม เดี๋ยว เราไปกดรับดูก่อนนะครับ มา โอเค โอ้โห <laughs> ไอตัว รองเท้านินจาขาดนี่กูได้เพียบเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยมาแลกนะครับ เอาละไปขายทิ้งก่อนนะ ฮึบ เอาละมา สุ่มต่อครับ ฮึบ โอ้ โอ้ รองเท้า พอแล้วรองเท้าอ่ะ โอ้โห ฮึบ รองเท้าแม่งออกรัวๆเลยว่ะ เฮ้ย ไม่คิดจะมีแสงมาเลยเหรอ เออ อือหือ โอ้โห สีทองไม่ลุ้นเลยอะ โอ้ หลังจากที่มันออกรัวๆมันก็ไม่มาอีกเลยเว้ย เฮ้ย นี่คือ 2,000 นี่คือไม่ออกสักชิ้นเลยนะ รองเท้านินจา มันหายมันคือมันเงียบไปเลยครับตอนเนี้ย เอ้ยตายตายตาย เปลี่ยนตัวต้องเปลี่ยนตัว โอเคมา น้องสวิตวีเมียน ขายจี้ทิ้งก่อนพึบพึบพึบ ตอนนี้คือโดนไป 3,000 กว่าแล้วนะ ฮึบ มา1ชิ้นนะครับผม ขอสักหน่อยไม่โผล่เว้ย โอ้โหแสงออกรัวๆ โอ้โหแม่ง2กล่อง2กล่องเนี่ยไม่โผล่ เออ เฮ้ยออกดี สีทองมาด้วยแต่ไม่โผล่ครับผม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูดิสีทองแม่งออกรัวๆเลยอะ แล้วมันก็เงียบไปเลยครับ เอาละขาดอีก2ชิ้นนะ เอ้ย เอ้ยแต่แสงออกรัวๆก็น่าลุ้นอยู่ เฮ้ย เฮ้ยพันนี้แม่งออกรัวๆเลยว่ะ ขาดอีกชิ้นเดียวครับขอในของฟรีได้ไหม ขอในของฟรีเถอะ นะ ขอในของฟรีเถอะนะ ฮึบ ในของฟรีไม่มีเลยว่ะ โอ้ยตายแล้ว ฮึบ ฮึบ ชิ้นเดียว เรียบร้อยโอ้โหพันนี้แม่งออกมา4ชิ้น ก็ หมดไป 4,000 กว่าเฮ้ยได้อยู่ ถือว่าโอเคนะ 4,000 นะครับผม โอเคเรียบร้อยรองเท้าหมัดมาแล้วครับผม ฮึบ เสร็จแล้ว เราก็ขอไปเติมก่อนเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวขอแลกอันนี้ดูก่อนนะครับไม่ได้อยากได้อะไรเลยว่ะ มันมีหมดแล้วอ่ะ โอ้โหได้ไอหุ่นเฮียนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวขอไปเติมก่อนนะครับถามว่าเติมตรงไหนนะฮะนี่32 บาทนะครับผม32 บาทหรือ32หรือ33นี่แหละแพ็กเกจนะครับแล้วก็ตัวนี้เลยนะฮะนี่ไงมาโอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคมาเรียบร้อยนะครับผมจัดมาแล้วนะฮะ โอเคครับ ก็มีมาให้แลกตรงนี้นะครับถามว่ากลัวหายไหม มันเป็นอีเวนต์แลกเปลี่ยนนะครับตัวนี้จี้เก่าเนี่ยจะหายแน่นอนนะครับผมมันจะเปลี่ยนเป็นจี้ใหม่เลยก็คือเป็น limited รองเท้าหมัดนะครับ ฮึบ ดึงหน้าหลังนะครับโอเค แล้วก็มันจะได้จี้ หมัด บันดี้หมัดมวยนะครับผมก็คือเป็นจี้ฟรีนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันขึ้นว่าเป็นเจ้าของนะครับผมโอเค ถ้าเกิดว่ากลัวนะครับถ้าเกิดว่ากลัวว่าจี้มันจะหายนะครับให้เอาไปกดใส่ไว้ก่อนนะครับติดตั้งไว้เลย ถ้าติดตั้งไว้นะครับจี้เรามันจะไม่หายนะครับไม่เป็นไรก็กดแลกมา ฮึบ โอเคบันนี่หมัดมวยนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับก็ โดนไปทั้งหมด 4,000 เพชรนะครับผมได้มา2จี้ก็ถือว่าคุ้ม นะครับผมคือเล่นไม่เล่นค่อยว่ากันนะแต่จี้มันผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ เสียไป32 บาทนะครับได้จี้มา2ชิ้นนะครับแล้วก็เพชรอีก 4,000 ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับผมอาจจะไม่ได้เป็นจี้ที่อาจจะเอามาใช้แบบเป็นจี้หลักเลยนะครับแต่ว่ามันก็ยังผมว่ามันเป็นจี้ที่พอเล่นได้จี้หนึ่งนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะโอเค ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเฟซหรือว่ากลุ่มไลน์ก็เข้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับโอเคครับยังไงก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า